ตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน มนุษย์ได้สร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ให้เกิดขึ้นมากมายทั่วทุกมุมโลก แค่สิ่งก่อสร้างในอดีตก็ถือว่าทึ่งแล้ว แต่ในปัจจุบันก็ยังมีอะไรที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีก เพราะด้วยการถ่ายทอดความรู้ทางด้านวิศวกรรมที่สะสมกันมานับหลายพันปีทำให้วันนี้มนุษย์สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่นอกจากจะอลังการแล้ว ยังมีเทคโนโลยีเข้ามาเสริมด้วย ว่าแต่จะมีสิ่งก่อสร้างอันไหนที่น่าทึ่งบ้าง ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และไปดูพร้อมกันเลย 1. Selfridges Building ท่ามกลางสถาปัตยกรรมมากมายใจกลางเมืองใหญ่ มีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งที่โดดเด่น และแตกต่างจนทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นต้องหยุดชื่นชม และอดตั้งคำถามไม่ได้เกี่ยวกับการออกแบบของมัน Selfridges Building มันเป็นอาคารที่ถูกเปิดตัวในปี 2003 โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฟื้นฟูเมืองเบอร์มิงแฮม ที่ต้องการสร้างจุดศูนย์กลางทางการค้า และศิลปะที่ทันสมัย อาคารนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวอังกฤษชื่อดัง จานคาปาลิสกี้ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการออกแบบที่ประสานความล้ำสมัย และความคิดสร้างสรรค์เข้าด้วยกัน สิ่งที่ทำให้อาคารแห่งนี้โดดเด่นก็คือ การออกแบบที่ฉีกทุกขนบธรรมเนียม ไล่ตั้งแต่รูปทรงของอาคารที่ดูคล้ายโครงสร้างของออร์แกนิกที่ไหลลื่น และห่อหุ้มด้วยโลหะกลุ่มสีเงินขนาดเล็กกว่า 15,000 ชิ้น ที่ติดตั้งบนผนังด้านนอกทั้งหมด ทำให้ดูเหมือนอาคารนี้เคลื่อนไหวและสะท้อนแสงในทุกมุมมองที่พบเห็น จนว่ากันว่าใครที่ได้เดินไปในอาคารนี้ ก็เปรียบเสมือนการเดินผ่านงานศิลปะสมัยใหม่ มากกว่าเป็นศูนย์การค้าทั่วไปซะอีก 2. The Dubai Frame ท่ามกลางเมืองแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า และความทันสมัยอย่างดูไบ มีสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่ดึงดูดสายตาผู้มาเยือนได้อย่างน่าทึ่ง นั่นคือเดอะดูไบเฟรม สถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครในโลก ที่ตั้งอยู่ในสวนซาบิล สุดแสนจะโดดเด่นโดยมีความสูงถึง 150 เมตร และกว้าง 93 เมตร ทำให้มันเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในดูไบ โดยการออกแบบที่แปลกตาและสร้างสรรค์ อาคารแห่งนี้มันมีลักษณะเหมือนกรอบรูปขนาดมหึมา ที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือแนวคิดเบื้องหลังการออกแบบอาคารนี้ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกรอบให้เมืองดูไบ โดยจากมุมมองหนึ่งคุณสามารถเห็นวิวของเมืองเก่า ที่แสดงถึงความเป็นมาทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของดูไบ ในขณะอีกมุมหนึ่งสามารถแสดงให้เห็นถึงเมืองใหม่ ที่เต็มไปด้วยตึกราฟ้าและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เปรียบเสมือนการเชื่อมโยงระหว่างอดีตและอนาคต ด้วยแนวคิดนี้ทำให้ผู้คนมาเยี่ยมชมมากมาย โดยผู้เยี่ยมชมจะได้ขึ้นลิฟต์แก้วโปร่งใส ที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วไปชั้นบนสุดของกรอบ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีพื้นกระจกใสยาวกว่า 100 เมตร ช่วยให้ผู้ที่กล้าพอสามารถมองเห็นทิวทัศน์ทั้งหมดของดูไบได้อย่างไม่มีอะไรกั้น นับเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจจริงๆ 3. สะพานมิลเลนเนียม ลองจินตนาการถึงสะพานที่ไม่เพียงแค่พาคุณข้ามแม่น้ำ แต่ยังสามารถยกตัวเองขึ้นในอากาศราวกับการก้มโค้งคำนับ สะพานแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ทางเชื่อมระหว่างสองฝั่ง แต่เป็นสถาปัตยกรรมที่เคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่ง นั่นคือสะพานมิลเลนเนียม ที่ตั้งอยู่ในเมืองเกรสเฮดประเทศอังกฤษ มันถูกสร้างขึ้นในปี 2001 เพื่อเชื่อมต่อระหว่างเมืองเกรสเฮดกับนิวคาสเซิลข้ามแม่น้ำไทน์โดยโครงสร้างของสะพานนี้มีความยาว 126 เมตร และสูง 50 เมตร และอย่างที่ทุกคนเห็นมันเป็นสะพานที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการเดินและทางจักรยาน และโครงสร้างของสะพานที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งที่สวยงาม สายเคเบิลที่ยึดเส้นโค้งของสะพานดูคล้ายกับสายกีตาร์ที่ดึงรั้งกันไว้ทำให้เกิดความรู้สึกเบาบาง โปร่งสบาย นอกจากนี้แล้วความพิเศษทำให้มันแตกต่างจากสะพานอื่นๆนั่นก็คือ การเคลื่อนไหวที่สามารถยกตัวขึ้นได้เหมือนกับปิดตาหรือกระพริบตา เมื่อมีเรือใหญ่ผ่านใต้สะพาน โดยใช้ระบบไฮดรอลิกในการยกตัวสะพานให้สูงพอที่จะให้เรือใหญ่ผ่านได้ ระบบนี้ทำให้สะพานสามารถยกตัวได้ในเวลาเพียง 4 นาทีโดยความแปลกและสวยงามนี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสะพานที่เคลื่อนไหวมีความซับซ้อนและน่าทึ่งที่สุดในโลกเลยล่ะ 4. เบิร์จคาลิฟา ขึ้นชื่อว่าตึกแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกมันจะต้องโดดเด่นเรื่องความสูง แต่หากจะพูดถึงที่สุดของตึก เราคงที่จะไม่พลาดที่จะพูดถึงตึกเบิร์จคาลิฟา สิ่งก่อสร้างที่ได้ชื่อว่ามีความสูงมากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผลงานทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ โดยมีความสูงเป็นที่ประจักษ์มากถึง 828 เมตร โดยจำนวนชั้นทั้งหมด 163 ชั้น มันถือครองสถิติตึกที่สูงที่สุดในโลก นับตั้งแต่สร้างเสร็จในปี 2010 และสร้างขึ้นโดยบริษัทรับเหมาที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยการออกแบบของมันนั้น ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกไม้พื้นเมืองของทะเลทรายที่เรียกว่าฮัมมัด ซึ่งมีลักษณะเป็นกลีบเรียงซ้อนเป็นรูปวงกลม การออกแบบนี้ถูกนำมาปรับให้เป็นโครงสร้างที่ยึดแน่น โดยแกนกลางขนาดใหญ่ และลำตัวตึกที่บิดเป็นวงเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถรับมือกับลมแรง และแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในระดับความสูง เรียกได้ว่าตึกแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักอาศัยและสำนักงานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองของดูไบ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูมิทัศน์ที่ถูกแปลงโฉมจากทะเลทรายสู่มหานครล้ำยุคนั่นเอง 5. ตึก CCTV เมื่อเราพูดถึงตึกที่ท้าทายกฎเกณฑ์ทางสถาปัตยกรรม และสร้างความประทับใจให้กับทุกสายตา เราคงไม่อาจมองข้ามตึก CCTV หรือ China Central Television ได้เพราะนี่คือหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดในโลก นี่คือหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ในกรุงปักกิ่งประเทศจีนโดยการออกแบบที่ฉีกแนวไปจากสิ่งก่อสร้างทั่วไป มันไม่ใช่เพียงแค่ตึกสูงแบบปกติที่พุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่เป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นห่วงเชื่อมต่อกันอย่างซับซ้อน เหมือนกับการถักทอของเส้นโครงเหล็กขนาดใหญ่ ด้วยรูปทรงที่มีการบิดและเชื่อมกันระหว่างสองส่วนใหญ่ของอาคาร ซึ่งทำให้ตึกนี้มีความคล้ายกับลักษณะของเก้าอี้ หรือห่วงขนาดมหึมา นอกจากนี้มันยังมีความสูงประมาณ 234 เมตร และพื้นที่ใช้สอยกว่า 473,000 ตารางเมตร อาคารนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคนิค และการออกแบบที่ไร้ขีดจำกัด จนบางคนที่ได้ขึ้นไปเยือนก็ต้องรู้สึกตื่นเต้น หรือหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน หากบางคนกำลังกลัวว่ามันจะถล่ม ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวไป เพราะความก้าวหน้าทางวิศวกรรมในโครงสร้างนี้ ถือว่ามีความมั่นคงและความปลอดภัยมาก ถึงจะมีรูปทรงที่แปลกตาและการออกแบบที่คาดไม่ถึง ก็สบายใจกันได้เลย 6. วัดมังกร อย่างที่หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าในประเทศไทยนั้น มีวัดวาอารามกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ผมเดาได้เลยว่าต้องมีคนไทยไม่น้อยเลย ที่ยังไม่รู้จักกับวัดที่มีสถาปัตยกรรมอันน่าตื่นตาตื่นใจ อย่างวัดสามพราน หรือที่เรียกกันว่าวัดมังกร ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมห่างจากกรุงเทพเพียง 40 กิโลเมตรตัววัดถูกสร้างขึ้นมาอย่างแตกต่างจากวัดทั่วไป สิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้มีเอกลักษณ์มากที่สุด คืออาคารทรงกระบอกสูง 17 ชั้น ที่ถูกมังกรขนาดยักษ์พันรอบ มังกรนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของประดับตกแต่ง แต่มันมีความหมายลึกซึ้งทางพุทธศาสนา และวัฒนธรรมจีน ซึ่งมังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของพลัง อำนาจและความโชคดี ตำนานกล่าวว่ามังกรจะนำผู้คนไปสู่ความสงบและความรุ่งเรืองตัวมังกรของวัดสามพรานนี้ถูกออกแบบมาให้พันรอบตัวอาคาร ตั้งแต่ฐานจรดยอด สร้างความรู้สึกเหมือนกับมันกำลังปกป้อง และนำพาสู่การบรรลุธรรม โดยคนที่ได้ไปเยือนวัดแห่งนี้ มักจะขึ้นไปด้านบนของตัวอาคาร โดยการเดินผ่านอุโมงค์ภายในตัวมังกร ที่ได้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทันทีที่ขึ้นถึงยอดของตึกนั้น จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆ จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบๆที่งดงาม ทั้งธรรมชาติและวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ที่ดูแล้วก็สงบจิตสงบใจจริงๆ 7. สะพานหยกยูอี้ ในหมู่ของสะพานที่ถูกสร้างขึ้นบนโลก พวกมันมีทั้งความยิ่งใหญ่และความอลังการมากมาย แต่หากจะพูดถึงสะพานสุดแปลกตาที่ไม่ควรมองข้าม คงต้องยกให้กับสะพานหยกยูอี้ สะพานที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและหุบเหวที่กว้างใหญ่ในประเทศจีน โดยมันมีความยาวประมาณ 100 เมตร และพาดผ่านเหวลึกกว่า 140 เมตร การออกแบบสะพานนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูอี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จีนโบราณที่สื่อถึงความโชคดีและความสมบูรณ์แบบยูอี้เป็นเครื่องรางที่มีรูปร่างโค้งคล้ายคลื่น ดังนั้นโครงสร้างของสะพานแห่งนี้จึงมีรูปร่างเป็นเส้นโค้งที่ดูเหมือนคลื่นซ้อนทับกัน 3 ชั้น สะพานนี้ไม่ใช่สะพานตรงธรรมดา แต่ถูกออกแบบให้มีเส้นทางเดินที่โค้งและบิดไปตามธรรมชาติ สร้างความรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางผ่านคลื่นของสถาปัตยกรรมที่งดงามและแปลกตา โดยเฉพาะโครงสร้างกระจกใสในบางส่วนของสะพาน ที่ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถมองลงไปยังหุบเหวลึกด้านล่างได้โดยตรง สร้างความรู้สึกตื่นเต้นและหวาดเสียวในเวลาเดียวกัน อย่างไม่น่าสงสัย 8. อะโตเมียม หากมองเผินๆในครั้งแรก หลายคนที่ได้เห็นอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นอาคาร เพราะจากลักษณะภายนอก มันเหมือนกับสิ่งก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตกแต่งสถานที่เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น นี่คืออะโตเมียม อาคารไฮเทคที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1958 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงาน Expo 58 หรืองานมหกรรมโลก ซึ่งจัดขึ้นในกรุงบรัสเซลส์ โดยอะโตเมียมนั้นมีลักษณะเป็นโครงสร้างที่จำลองโมเลกุลของผลึกเหล็กที่ถูกขยายขนาดขึ้น 165 พันล้านเท่า ประกอบด้วยลูกบอลโลหะขนาดยักษ์ 9 ลูก ที่เชื่อมต่อกันด้วยท่อเหล็ก ลูกบอลแต่ละลูกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เมตร และทั้งโครงสร้างมีความสูงถึง 102 เมตร และไม่ได้มีแค่นี้ ภายในลูกกลมๆมันยังแบ่งเป็นจุดชมวิว ห้องอาหาร ห้องแสดงนิทรรศการ และตรงแกนกลางให้บริการด้วยลิฟต์ที่ว่ากันว่าเป็นลิฟต์ที่เร็วที่สุดในยุโรป สถานที่แห่งนี้สะท้อนถึงความก้าวหน้าของมวลมนุษยชาติ ในศตวรรษที่ 20 และการฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกหลังความบอบช้ำจากสงคราม ซึ่งมันได้ตั้งอยู่บนพื้นที่นี้เป็นเวลานาน จนเมื่อปี 2003 รัฐบาลเบลเยียมได้บูรณะอะโตเมียมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน จนหน้าตาของมันยิ่งทวีความทันสมัย ชวนสะดุดตา และกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในปัจจุบัน ที่มีอายุราว 50 กว่าปีมาแล้ว และนี่คือทั้งหมดของสิ่งก่อสร้างสุดน่าทึ่ง ที่ผมได้รวบรวมให้ทุกคนได้ดูกัน ว่าแต่เพื่อนๆเคยไปเช็คอินที่ไหนมาบ้างแล้ว ลองเล่ามาให้ฟังกันหน่อยว่าเป็นยังไง หรือถ้ายังไม่เคยไปจะลองไปที่ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วย เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ